ขอถามเกี่ยวกับลุงตู่ก่อนเพราะว่าเห็นบอกว่าพี่ตุ๋ยสนิทกับลุงตู่
โอ้ไม่กล้าอย่างนั้นหรอก
ค่ะ
ช่วงนี้
ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับได้เจอบ้างไหมครับได้เจอ
เจอ เจอลุงตู่ไหมครับ
คุยกันครับ
บ้างไหมฮะ
คุยแต่ไม่ได้เจอ
ครับ
อ๋อแล้วลุงตู่สบาย
ครับเพราะว่าท่านท่าน แต่ว่านัดกันแล้วว่าเดี๋ยวจะเจอ
ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าท่านอยากจะอยู่เงียบๆและผม
ค่ะ
อืม
เองก็ภาระเยอะมากเลยสองเดือนเนี้ย
ค่ะ
ฮะ
ครับ ตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมาเนี่ย แต่คุยกันเรื่อยๆครับ อาทิตย์หนึ่งก็หลายวัน
ลุงตู่ได้รีวิวไหมคะว่าช่วงนี้ท่านทำอะไรอยู่
ความจริงระหว่างเดินทางมานี่ก็คุยอยู่
นะ
ค่ะ
เอาล่ะฮะ
ค่ะ
เห็นเห็นเมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนเห็นลงว่าได้ไปเที่ยวในรอบตั้งหลายปี
ใช่ใช่
ค่ะ
ดีใจด้วย
เล่าให้ฟังไหมคะว่าไปเที่ยวสนุกไหม
ท่าน ท่านก็น่าจะไปมาตั้งนานแล้ว
อ่า
ครับ แต่ท่านก็เป็นห่วงบ้านเมืองอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาท่านก็ไม่ไปไหนทำแต่งาน
อืม
ค่ะ
แล้วท่านท่านสบายดีไหมครับลุงตู่
ครับ สบายดีครับสบายดี
นะครับเอา
ค่ะ
ครับ
ฝากบอกลุงตู่หน่อยครับว่าพจน์อานนท์คิดถึง
ค่ะ
ได้ครับได้เดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวนะ อยากให้ลุงตู่ตอบรับคำอะไรพจน์อานนท์นะไม่งั้นเดี๋ยวชวนมาเล่นหอแต๋วแตกก็ยุ่งเลยนะ
ใช่ครับทุกวัน ทุกวันนี้พา
ไม่ได้นะ
ไม่ไม่คิดถึงลุงตู่คิดถึงลุงตู่
ชวนเล่นอย่างเดียวเลยฮะ อ่า
ไม่ได้ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง